เป็นไงบ้างทางช่องมีอัปเดตหน่ครับช่วงนี้นะครับก็ยังอยู่กับทางช่อง7จ d อยู่ครับแล้วก็รายการมีรายการรถครับชื่อม o เ o r ร h a อ n e l ที่ทำอยู่ออนแอร์ทุกวันพุธนะครับหทุ่มยีครับแล้วก็จะมีทางออนไลน์ด้วยรายการรถก็จะมีของ t a r g e t c a ต c e n t e r อีกรายการหนึ่งด้วยครับที่เป็นแบบแบรนด์รถซปเปอร์คาร์เลยครับนอกจากนั้นก็จะมีรายการธุรกิจครับชื่อรายการติดลมบนอันเนี้ยคนที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจที่น่าสนใจครับเราก็จะเอาผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จในชีววิตหรือ่า เจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสําเร็จรมาพูดคุยกันจะมีทิปแอนทริคด้วยว่าทํายังไงเขาถึงมีวันนี้ได้ทำยังไงเขาถึงติดลมบนได้ครับทำไมถึงเป็นรายการนแนวแบบว่าถ้ากิจบสเป็นทางคารด้วยความที่เราเป็นเจ้าของใช่ไหมใช่ครับ<ๆ>ก็อย่างที่เราทราบกันว่าวงการละครเนาะมันอาจจะเงียบลงในช่วง34ปีที่ผ่านมามคราวนี้เราก็มานั่งคุยกับผู้ใหญ่ในช่องคุยกับเพื่อนๆคุยกับตัวเราเองคนรอบข้างว่าเอ้ย เราจะปรับตัวยังไงให้ทันกับยุคสมัยนี้ครับเราก็เลยมาลงที่ว่าอะไรที่เราเป็นจุดสนใจของเราความชอบของเราแพชชั่นของเราอยู่ตรงไหนแล้วเราก็เลือกที่จะไปโฟกัสแล้วก็ใช้ความเป็นนักแสดงของเราไปต่อยอดในส่วนนั้น mm hmm. ก็เลยเกิดรายการพอดแคสต์ช hmm. ื่อติดลมบนรวมถึงรายการรถยนต์ด้วยครับก็ mm hmm. ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ทางช่อง7 HD ด้วยที่ mm hmm. พาผม mm hmm. ไปรู้จักกับารายการมอเตอร์ชแนลก็เริ่มเข้ามาในวงการยานยนต์มากขึ้นยิ่งเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว มีโอกาสได้ไปทํางานด้วยครับมันก็เลยแบบเป็นแพชชั่นและอินกับสิ่งนั้นไปเลยครับก็คือทุกครั้งที่จะได้รีวิวรถคันใหม่เราได้ทํากันบ้านก่อนได้เป็นลองและได้เป็นกระบอกเสียงให้กับคุณผู้ชมด้ว่ารถที่เราใช้อยู่นี้เป็นอะไรยังไงแล้วก็ที่สําคัญผมพยายามจะอ่อนนเอสคือซื่อสัตย์กับผู้บริโภคมากที่สุดจุดที่ดีจุดแข็งของแต่ละอย่างในการรีวิวก็อยากจะแสดงออกมาแต่ข้อด้อยก็เลือกที่จะพูดเหมือนบอกเหมือนกันให้คนได้รู้ข้อควรระวังนะครับแปลว่าเราก็มีการ ถูกต้องครับมีการปรับตัวโลกทุกวันนี้ก็แบบหมุนเปลี่ยนอย่างรวดเร็วสัมคัญมากที่เราต้องอัดแอดป้ทันปรับเปลี่ยนตัวเองให้ทันครับแล้วก็เราโทษทุกอย่างไม่ได้ฝนฟ้าอากาศพยายามมาโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองค <c oughs> วบคุมได้ <c oughs> แล้วก็ปรับตัวเองคร <c oughs> คงอาจจะไม่ได้สวยงามหรือว่าหิวโหยหรือ,อว่าแบบหอมหวานเหมือนกับเมื่อก่อนเนาะ <c oughs> แต่ว่าเราก็ต้อง กับตัวเองเพื่อความอยู่รอดแล้วก็ทุกวันนะครับเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่แล้วเป็นการเรียนรู้ครับแฟนๆมีแบบอะไรบ้างที่พอเราเข้าสู่วงการตื่นเงี้ยจะมีกานคนละคนหายหรือเปล่าอะไรก็ยังมีคนถามครับก็ไม่ได้หายนะครับก็ยังมีสัญญาณกับทางช่องเจ็ดเอสีอยู่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาและโอกาสความเหมาะสมนี่ครับแต่ว่างานบันเทิงของเราการที่เราได้ออกมาอยู่หน้ากล้องหรือแม้กระทั่งงานหลังบ้านที่ได้เตรียมตัวจะรีวิวรถนู่นนี่นั่นทำรายการนู่นนี่นั่นนะครับเป็นความสุขของคุณเสมอ มันเป็นการที่ฝุ่นได้ทํางานในสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยครับก็มีพลังและก็คนดูคือกําลังใจที่เราหายเหนื่อยครับต้อพัฒนาตัวไปแฮปปี้แฮปปี้ครับแฮปปี้มากการเรียนไปเห็นว่าช่วงนี้ครับก็กําลังเรียนปริญญาเอกอยู่ที่มจรนะครับก็ใกล้จะจบแล้วเรียนมาประมาณ2ปีเต็มๆก็อยู่ในช่วงแบบปลายๆแล้ระหว่างทำดุสิตบันดิตส่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็หวังว่าจะเป็นของขวัญถ้าเรียนจบนะเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ครับ มันจะไม่หนักในเรื่องของวิชาการเหมือนตอนปริญญาตรีปริญญาโทรครับโดยเฉพาะผู้เรียนวิศวะมานลยตลอดปริญญาเอกเนี่ยเป็นการบริหารเวลาเป็นเรื่องสําคัญแล้วก็รวมถึงบริหารเพื่อนร่วมคลาสครับเพราะว่าเราจะไม่ได้แบบมีคนทุกคนมีอาชีพมีงานประจํามันอยู่แล้วครับการที่มาทําตรงนี้คือช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อมีเป้าหมายสิ่งเดียวกันอย่างนี้ครับก็เป็นการเรียนรู้แบบใหม่ว่าเอ้แต่ว่ามันเอาไปยุบไปไประยุกต์ใช้ในการทํางานได้มากขึ้นคือโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้อยู่แค่ ในเอกสารและก็ในทฤษฎีความเป็นจริงคือมันต้องมีซอฟต์สกิลมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันพูดคุยกับคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่เรามีมิชชั่นเดียวกันคือความสําเร็จคือเรียนให้จบ,คบใครไม่จบใครอ่อนแอเรื่องไหนก็มาช่วยเติมซึ่งกันและกันนะครับแล้ก็่าิานอีกจะไม่ได้ยากัีอะไรอ่าใช่ครับฝุ่นว่าความยากง่ายเนี่ยมันอาจจะวัดชีวัดยากแต่ว่าในมุมมองของฝุ่นถ้าเรามีความตั้งใจเนาะแล้วมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ ความยากมันก็จะลดหายลงไปได้ครับถ้าเรามีความพยายามมีความตั้งใจผมว่ามันผ่านไปได้แหละฝุ่นะ่ะถ้าเรียนคนเดียวนะยังไงก็ไม่จบแต่ที่พอถูถู้ถไายจนเกือบจะจบได้เนี่ยก็เพราะว่ามีเพื่อนครับแล้วเราจัดสรรเวลาทุกอยาก่างตัวงานกันมีร้างใช่สำคัญมากครับในวันที่แบบทุกวันนี้เราทํางานเยอะๆแต่หลายรายการอะไรเงี้ยเรื่องการจัดการรวมถึงเทคโนโลยี AI นู่นนี่นั่นมันช่วยให้เราจัดการอะไรได้เร็วขึ้น ก็สําคัญที่เราเปลี่ยนว่าเราจะไปเอาแรงไปลงเอาเวลาไปลงกับงานดีเทลเยอะๆมาเขียนเรียงความอะไรนานๆอย่างเงี้ยเราใช้ AI ช่วยแต่เราเอาเวลามาจัดการบริหารเวลาของเราเป็นสิ่งสาคัญมากกว่าแล้วนานไม่อีกนา,านประมาณช่วงไนเราถึงได้คิดว่าไม่น่าจะเกินปีนี้ครับ<อ>จ,จริงๆคาดหวังว่าจะสองสามเดือนนี้ด้วยซ้ำแต่ก็ขึ้นอยู่กับคณะอาจารย์นะครับว่าเขาจะอนุญาตขนาดไหนครับก็ต้องมีสอบดีเฟนต์มีการป้องป้องกันดุสิีบัณฑิตอะไรอย่างเงี้ยครับ เรียมครับรองรับอยากให้ของขวัญชิ้นนี้กับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่อะไรัสิ่งีเราแค่จเรคุณพ่อคุณแม่จริงๆก็คอยซัพพอร์ตทุกสิ่งที่ผุ่นชอบนะครับแล้วก็ตั้งแต่เรียนจบแล้วผิดชอบชีวิตตัวเองได้แล้วอย่างเงี้ยก็คือเป็นการพยายามให้เวลาและให้ความสุขพยายามมีคุณลิตี้ไทม์โมเมนต์ดีๆกับท่านเพราะท่านก็อายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็โดยรวมเขาซัพพอร์ตในทุกอย่างที่ผุ่นตัดสินใจก็ต้องขอขอบคุณด้วยจริงๆที่มีวันนี้ รวมถึงทุกๆอย่างเลยก็เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยครับคอยอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถานหลังไปคุณพ่อคุณแม่คอยอยู่และซัพพอร์ตเราวันที่เราเหนื่อยล้าที่สุดไม่ต้องพูดอะไรกลับไปบ้านแค่ขับรถกลับไปบ้านคือฝุ่นแยกมาอยู่บ้านตัวเอง<ช>ถ้าวันหนึ่งขับรถไปกลับไปบ้านคุณพ่อคุณแม่ทํากับข้าวไข่เจียวให้เรากินกับข้าวสวยนี่คือเหนื่อยแล้วหายเหนื่อยแล้วนะมีพลังกลับมาสู้ต่ออีกครั้งหนึ่งนเด๋ยวนีญญญ้จะมีงานละกรให้เป็นแฟนคลั อันนี้ก็อยู่ที่พูดคุยกับช่องอยู่ครับแต่ยังไงได้เจอกันทางช่อง7 HD แน่นอนก็คือทางรายการครับส่วนเรื่องละครหรือจะเป็นซีรีส์หรือจะเป็นพาร์ทบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้อยู่ความเหมาะสมของทางช่องเหมือนกันนะเราติดตามกันต่อไปนะครับมีวันละปฏิญาณเลยโอเคครับหรือเร็ววันนั้นก็ได้ไม่แน่ครับครบัรบขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆในของเชิญมากครับ